สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาทำคุกกี้นิ่มรสกาแฟกันนะคะทำง่ายไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีทำนะคะก็มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเตรียมแป้งอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมด้วยกันค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะนำแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ มาร่อนนะคะ เตรียมเอาไว้ค่ะ พอร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวนมผงเข้าไป สามสิบ กรัมค่ะ หัวนมผงเนี่ยจะทำให้คุกกี้หอมแล้วก็มันมากขึ้นนะคะ อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกาแฟผงนะคะ หรือว่าเป็นกาแฟที่เราชงทานเนี่ยค่ะ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแบบป่นนะคะ เจ็ดสิบ กรัมด้วยกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้เนยเค็มละลายนะคะ ที่เย็นแล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมด้วยกันค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ใช้เครื่องมิกเซอร์นะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ speed ต่ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ส่วนผสมในกระเด็นออกมาข้างนอกนะคะ พอเราใช้ speed ต่ำไปได้สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เราก็ปรับเป็น speed กลางถึง speed สูงได้เลยค่ะ เราจะ mix ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ และก็ปาด โถผสมนะคะ อ่างผสมบ้างนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ ไข่ไก่ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ หนึ่งฟองด้วยกันค่ะ แล้วก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใช้เป็นวานิลาแท้นะคะ กลิ่นจะได้หอมนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการ mix ส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจาก speed เบาเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ต่อไปปรับ speed เป็น speed กลางถึงสูงได้เลยนะคะ ตีผสมกันนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันนะคะ ปาดขอบโถผสมบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ส่วนผสมอะค่ะเข้ากันได้ดีนะคะ ไม่ติดขอบนะคะ มิกซ์ต่อนะคะ ผสมต่อจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ พอ mix ส่วนผสมเข้ากันแล้วค่ะ เราก็จะใส่ส่วนผสมแห้งที่เราพักเอาไว้นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราทำในปริมาณที่เยอะ ตัวส่วนผสมแห้งนะคะ สามารถแบ่งใส่ได้ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราทำในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็สามารถเทส่วนผสมเนี่ยเข้าไปแล้วก็ผสมภายในครั้งเดียวได้นะคะ เราก็จะผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ โดยคุกกี้เนี่ยเราไม่ต้องผสม แบบคนเยอะมากมายพอให้เข้ากันก็พอนะคะ พอ พอ พอตัวแป้งเริ่มหายไปนะคะ เราก็หยุดผสมทันทีนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ พอเราผสมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะแรปส่วนผสมนี้ไว้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นต่ำที่พักไว้นะคะ ก็จะพักไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ในตู้เย็นค่ะ หลังจากที่เราพักไว้แล้วนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เราก็จะเอาออกมาให้คลายความเย็นสักนิดนึงนะคะ เราก็จะผสมส่วนผสมที่เป็นถั่วต่างๆ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เอ่อ วันนี้ก็จะมีตัวอัลมอนด์นะคะ อบแล้วนะคะ ห้าสิบ กรัม แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบแล้วเช่นเดียวกันค่ะ อีก ห้าสิบ กรัมนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอบกันเลยค่ะ พอผสมเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ตัวสกูปตักไอศครีมนะคะ ตักใส่หม้อทอดเลยค่ะ หม้อทอดของยุ้ยจะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็จะอบทีนึงประมาณ สี่ ชิ้นด้วยกันค่ะ เราก็ใช้มือกดช่วยนิดนึงนะคะ แล้วก็แปะตัวเมล็ดอัลมอนด์ไว้ข้างบนนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ เอ่อ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้คุกกี้รสกาแฟ ซึ่งเป็นคุกกี้นิ่มหอมอร่อยนะคะ เพื่อไว้ทานกันที่บ้านนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้คุกกี้ที่เป็นคุกกี้นิ่มนะคะ รสกาแฟหอมมันอร่อยไว้ทานกันที่บ้านนะคะ สูตรนี้เนี่ยจะทำได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้นเลยด้วยกันค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย